สวัสดีครับ วันนี้ผมมานะชัย นำเหรียญ ที่ระลึก ในวาระมหามงคล มาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันครับ สำหรับเหรียญ10 บาท2สีชนิดราคา10 บาทนั้น คือเหรียญมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ นะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งเป็นชนิดราคา2 บาทสีเงินนั้น เป็นเหรียญ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา60 พรรษา เมื่อปีพ.ศ. 2530 ครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ